สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ลุงโตขอเชิญมาชมมาส่องเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับ เหรียญกรรมการหนึ่งเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เยอะนะครับช่วงที่ เป็นช่วงแรกๆที่หลวงปู่ มาจำพรรษาที่วัดลางหมันนะครับ ปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับปีห้าหนึ่งนี้จะเป็นพระเนื้อผงเยอะนะครับ ปีห้าสามนะครับก็ จะเริ่มมีพระเหรียญถ้าเยอะสุดจะปีห้าสี่นะครับ พระแบบเนื้อเหรียญนะครับ ปีห้าสามเหรียญกรรมการหนึ่งจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเพื่อนๆรูปไข่ ไข่กลางกลางๆนะครับถ้าเทียบกับเหรียญ ลาภผลพูนทวีนะครับ หากรอบทอง กรอบเงินเลี่ยมง่ายมากนะครับเหรียญกรรมการหนึ่ง ก็ใกล้เคียงถ้าเทียบเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นสองรุ่นสี่นะครับ หรือหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับเทียบ จะรุ่นนี้ก็จะหากรอบทองเลี่ยมง่ายนะครับ กรรมการหนึ่งสร้างน้อยนะครับทองแดง หนึ่งพันห้าร้อย องค์เนื้อนวะ ห้าร้อย ห้าร้อยองค์นะครับวันนี้ลุงโตก็ให้ชมสองเนื้อเทียบกันนะครับ เนื้อนวะกับเนื้อทองแดงนี่จะต่างกันที่ผิวนะครับผิวอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าต่อโค้ดตำแหน่งเดียวกันนะครับ โค้ดผอพึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็โค้ด ทั้งนวะนะครับเนื้อเงินเนื้อเงินจะตอกมุมนี้นะครับนวะทองแดงนี่ตอกตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ต่างกันที่ผิวเหรียญอย่างเดียวนะครับ กรรมการหนึ่งจะไม่ จะเป็นผิวเนื้อทองแดง ตรงๆเนื้อนวะตรงๆเลยนะครับไม่ไม่ได้พ่น ไม่ได้พ่นทองเคลือบไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อโลหะตรงๆเลยนะครับ เงาวาวดูเนื้อทองแดงก่อนนะครับเพื่อนๆเนื้อทองแดงกับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะก็จะมีส่วนผสมของโลหะอยู่ กรรมการหนึ่งเป็นเหรียญที่เก๊มีหลายพิมพ์มากนะครับ มีทั้งเก๊เจาะห่วงเก๊ หลายพิมพ์ถ้าเหรียญแท้จะคมคมคมนะครับ มองตาเปล่าก็แทบจะ รู้เลยนะครับเหรียญแท้จะสวยคมนะครับสวยคม ทั้งขอบทั้งตัวอักษรนะครับจะไม่เบลอนะครับ เบอร์เบอร์อ้วนๆคือเหรียญเก๊นะครับเพื่อนๆ จุดสังเกตเหรียญแท้นะครับรุ่นนี้ลุงโตก็เคยให้ชมหลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะซูมอีกนิดนึงนะครับซูมกล้องขึ้นมาอีกนิดนึงหน่อย ตรงนี้เดี๋ยวส่องอีกทีนึงนะครับ ทองแดงจะตอก เป็นโคดผอพึ่งนะครับ ข้างในก็เป็น กงจักรนะครับผอพึ่งอยู่ตรงกลาง เหรียญแท้ จะเห็นเมตตาขององค์หลวงปู่นะครับ เหมือนกับหลวงปู่มองมองขึ้นไปข้างบนนะครับมองขึ้นไปข้างบนไม่ได้มองลงมาล่างนะครับ เห็นเล็บเท้าครบนะครับเห็นนิ้ว เห็นเล็บนิ้วโป้งเลยนะครับ เส้นแขนจะเป็นเส้นเลือดนะครับเห็นเส้นเลือดนูนเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ซอกนี้ลุงโตก็ดูทุกองค์นะครับจะมีเส้นเล็กๆนะครับประมาณสี่เส้น ตรงข้อพับตรง ข้อพับแขนตรงนี้นะครับมีเส้นเล็กสี่เส้น หูห่วงนะครับห่างจากขอบเล็กน้อยนะครับหูห่วง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะต้องคมเลยนะครับทั้งตัวอักษรทั้งขอบนะครับคมบาดมือได้เลยนะครับ คมกริบนะครับผิวจะเป็นเห็นเป็นผิวทองแดงเลยนะครับ ผิวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผิว ผิวทองแดงจะผิวลักษณะอย่างนี้ครับเป็นเป็นโลหะผสมหลายชนิดนะครับ ถ้าเนื้อนวะนะครับเดี๋ยวลุงโตให้ดูเนื้อนวะอีกทีนึง บล็อกเดียวกันนะครับเนื้อนวะก็คล้ายๆกันนะครับ แต่เนื้อนวะ ถ้าดูขอบขอบเหรียญนะครับถ้ายังไม่มีสภาพใช้เราจะเห็น เห็นเป็นเนื้อโลหะเลยนะครับ เนื้อเนื้อนวะขอบจะสว่างเลยครับเป็นเนื้อโลหะเลย ด้านหลังก็จะต้องคมนะครับ สวยคม ต่างกันที่ผิวโลหะนะครับต่อโค้ดตำแหน่งเดียวกันนะครับนวะกับทองแดง ตำแหน่งนี้นะครับโค้ดผอพึ่ง ส่องดูก็เห็นเส้นเลือดนะครับเห็นเล็บเห็น เล็บนิ้วเท้านะครับเห็นเส้นเล็กๆตรง ข้อพับแขนนะครับเห็นเม็ดตาหลวงปู่ชัดเจนนะครับ เหมือนหลวงปู่ปู่จะ องค์หลวงปู่นะครับจะมองขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวลุงโตก็ส่องกล้องให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อาจจะไม่ถนัดนะครับเดี๋ยว อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ดูโค้ดนะครับ เริ่มโฟกัสแล้ว แขนจะเห็นเส้นเลือดนะครับเพื่อนๆแขนตรงแขน ซอกแขนก็จะมี เห็นเล็บเห็นเส้นเลือดนะครับเห็นเม็ดตาหลวงปู่นะครับ หลวงปู่จะยิ้มยิ้มเล็กน้อยนะครับมองเหมือนมองขึ้นข้างบนนะครับจะเห็นเม็ดตา เป็นทุกองค์นะครับถ้าเราเห็นเบอร์เบอร์นี่คือเหรียญเกนะครับ เล็บเท้าก็จะต้องเห็นนะครับเห็นเล็บเท้านะครับ เล็บมือก็ต้องเห็นนะครับ แขนแขนจะมีเส้นเลือดนะครับ แขนจะเห็นเส้นเลือด ตัวอักษรก็คมนะครับคมทั้งด้านหน้าด้านหลัง ตัวอักษรจะต้องคมนะครับ ดูเนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆเนื้อทองแดงลุงโตก็ให้ชมแล้วนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ตัวอักษรจะต้องคมนะครับ ต้องเห็นแขนจะเห็นต้องเห็นเส้นเลือดนะครับ บล็อกเดียวกันนะครับเห็นเล็บเท้านะครับเล็บเท้าในเล็บมือ รุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับเลยเลยสวยคมนะครับเพราะว่า แม่พิมพ์ปั๊มน้อยมากเลยนะครับ สวยคมชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ โค้ดเป็นโค้ดผอพึ่งนะครับตอก ตอกไม่ลึกมากนะครับโค้ดผอพึ่ง ตัวอักษรแทบไม่แตกเลยนะครับเพราะว่าการปั๊มน้อยนะครับสร้าง ปีห้าสามนะครับปีห้าสาม ก็เลย สร้างน้อยนะครับ รุ่นนี้ก็ ลูกศิษย์เอาไปลองกันเยอะนะครับเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีก็เก็บให้ดีนะครับ มี พุทธคุณพุทธาคมที่หลวงปู่ท่านเมตตาปลุกเสกให้เข้มขลังมากนะครับเหรียญกรรมการหนึ่ง เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงโตก็ให้ชมเท่านี้ครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ โชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ